พี่หน่อยโทษพี่พี่เราพารากอนเออมามาช่วย
เบล
มายาทีวีอวอร์ดสองพันยี่สิบห้า ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เอา feedback ละครก่อนเป็นไงคะนิวไฮตลอดเวลา
ที่เป็นละครเลิศ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะ เพราะว่าตอนที่เราถ่ายเราก็เต็มที่แหละ แล้วก็เออมันสนุกตั้งแต่เราเราเริ่มอ่านบทเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้แล้ว แล้วพอยิ่งถ่ายจริงมันยิ่งแบบ มันละครอะไร <laughs> ค่ะก็แบบได้ทำอะไรใหม่ๆเยอะ
เออใช่
แล้วก็มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์คนดูเยอะค่ะ
จริงๆก่อน on air เรามีความกังวลกับเจมส์ไหมว่ามันจะยังไงอะไรยังไง
จะต่อกันติดไหมมันจะแบบนู่นนี่นั่นไหม
ไม่ค่ะ คือด้วยความที่คุ้นเคยกันอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่เลย มันก็เลยยิ่งกล้าที่จะต่างฝ่ายต่างเสนอไอเดียของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะแบบบางทีก็คิดแทนเขาบางทีเขาก็แบบว่าเราเรามาทำอย่างนี้กันไหมมันก็เลยเหมือนได้แบบ explore อะไรใหม่
อืมแสดงว่าเราก็ไม่ได้ขายสวยเนี่ยคือขายตลกด้วย
ๆ ก็คือเป็นคนตลกที่สวยนิดหน่อย
<laughs> เป็นคนสวย
เพราะว่าคนดูบอกว่าเล่นเล่นไปเล่นมาก็เหมือนเบลล่า
เออ
จริงเหรอ ไม่คือเราได้ปลดปล่อยไงเราก็คือได้ใช้ตัวละครเป็นข้ออ้าง
อ๋อ
เออ
เป็นเป็นนางเอกไม่ต้องสวยมาก แต่ขี่ควายให้เก่งก็พอ
แต่ขี่ควายเก่ง
ก็พอไม่ตกควายก็พอ
เพราะเราก็เคยขี่มาแล้วนี่
<laughs>
เคยขี่แล้วค่ะ แต่ที่จริงในฮอยอะคือต้องขี่ม้า แต่เบลบอกว่าพี่วีทเบลกลัวม้าม้าสูงอะขอขี่ควายได้ไหม
อ๋อ ออเดอร์มาก็ออเดอร์มา
<laughs> ใช่เพราะความจริงแล้วถ้าเป็นในฮอยอะเขาจะต้องขี่ม้ากันค่ะเขาจะ
อ่าแต่เราต้องต้อนควาย
เขาจะเท่กว่านี้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแบบเราทำไม่ถึง
อ่า
สนิทกับควายมากกว่า
ซึ่ง
ใช่เรารู้สึกคุ้นเคยกับมากกันมากกว่า
ซึ่งจริงเราเคยขี่ม้ามา
ไม่เคยนะคะเออ อาจจะแค่แบบถ่าย
แต่เคยขึ้นมาตอนบุพเพ
เคยบุพเพด้วย
อ๋อแต่ไม่ได้ขี่เองไม่ได้ขี่เอง
ตอนบุพเพ แต่ไม่ได้ขี่
เออ
ค่ะใช
อื่ มอ่ะแล้วพอกลับมาครั้งนี้ชื่นใจไหม
หายเหนื่อย
ทั้งเรตติ้งแบบว่ามันพร้อม
ก็ ชื่นใจค่ะชื่นใจก็ดีใจที่ทุกคนชอบค่ะก็ไม่คิดว่าเออแบบคนจะยังดูละครกันขนาดนี้
เออ มีคนฝากถามว่าอะไรทำให้แบบว่าละครเบลล่าทุกทีต้องเรตติ้งต้องมา
โอ้ยแปลว่าเป็น
เจ้าแม่เรตติ้ง
อืม
หลายเขาเรียกว่าน่าจะหลายหลาย หลายอย่างอะมารวมกันนะคะมันอาจจะเป็นจังหวะที่คนอาจจะเครียดอยู่แล้วพอเป็นละครเราที่ทำให้ทุกคนแบบได้หัวเราะได้ทุกคนอาจจะนึกถึงแบบเสียงหัวเราะแบบนี้หรือว่า
เออ
routine แบบนี้ในการที่เอ้ยเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งต้องมาเปิดดูละครอะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจไหมล่ะเราเป็นเจ้าแม่เรตติ้งอ่ะ
โอ้ยก็
มาทีไรก็ทุบทุกที
โอ้ยก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ยังแบบดูแล้วก็สนุก
เออ
อย่างพุธพฤหัสนี้มันจะยังไงบ้าง
โดนของไปแล้วว่า
เออ
พฤหัสนี้
ก็เดี๋ยวโดนแล้วโดนอีก <laughs> เดี๋ยวมันก็จะมีเอ่ม
<laughs>
ใช่มันก็จะมีเหมือนเหตุการณ์ที่เออนั่นแหละค่ะ <chuckles> มันก็ไม่เหมือนละครปกติทั่วไปสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆที่แบบไม่ค่อยได้เห็นเราอาจจะเอ่อเขาเรียกว่าเข้าหาพระเอกหรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เอา
เบลเล่าสึกไงว่าบทมันอาจจะดูไม่หนักแต่ว่าสิ่งที่เขาให้แสดงมันจะหนักทั้งแบบว่าตลกเอออย่างเงี้ย
หลายอย่าง คือความความจริงมันหนักนะคือเล่นไปทุกฉากมันเหนื่อยมันใช้พลังเยอะมากทุกๆฉากเลยค่ะแต่เดี๋ยวไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมันจะมีคือความจริงแล้วเส้นเรื่องเขาก็จะปูไปแหละเดี๋ยวมันก็จะมีเส้นเรื่องที่มีความเข้มข้นอะไรก็มีค่ะ
มันมันได้ดั่งใจเหรอมันเบลเพราะว่าเบลรู้สึกว่าไม่อยากพักดราม่าก่อนอยากเล่น comedy แต่พอเจอแล้วมัน
ได้
เออพอมันมาถึงจุดที่ต้องเป็น drama มันก็ drama จริงจังอยู่ค่ะสำหรับเอ่อเรื่องราวมันก็ค่อนข้างใหญ่โตอะไรอย่างเงี้ยคือละครเรื่องนี้ไม่ได้มีแต่ comedy อย่างเดียวก็คือค่อนข้างครบรสแต่ว่าในแง่ของ comedy ก็เป็นอะไรที่ได้เล่นอะไรเยอะมากแล้วก็ได้ได้ได้ขายไอเดียก็ค่อนข้างเยอะค่ะ
คุยกับเพื่อนเจมส์ยังไงบ้างว่าเราสามารถทำลายอาถรรพ์ทุกอย่างได้เพื่อนเจมส์คุยกับเพื่อนเจมส์เพราะว่าหลายคนกังวลไงว่าเบลล่ากับเจมส์จิมาเจอกันเออมันจะดูแบบ
อาถรรพ์อะไร อ๋อเหรอ <chuckles>
หลังจากที่ไม่เจอกันนานเลย
อ๋อค่ะเบลว่าเออต่างคนต่างเติบโตอะต่างก็เหมือนไปรับวิชาอาคมของตัวเองมามั้งอย่างเงี้ยค่ะเออยังไม่ค่อยได้คุยกันหลังจากนั้นสักเท่าไรค่ะแต่ก็ก็ดีใจอะอืม
ตอนนี้เพื่อนก็เติบโตแล้วว่าเพื่อนกำลังจะเป็นพ่อคน
รับขวัญหลานยังไงบ้างจ๊ะ
เตรียมหรือยัง
แม่คำดวง
เตรียมหรือยัง
ยังเลยค่ะ
รับขวัญหลานยังไงบ้างคะ
เห็นพี่ก้องบ่นอยู่แบบโอ๊ยอย่ามาบอกนะว่าคลอดตอนไหนท้องแท้ง
เออ
<chuckles> ค่ะ
เออ
รับขวัญเป็นอะไรดียังไม่รู้เหมือนกัน
แต่เราก็ในในในกลุ่มสมบัติเราก็มีเยอะนะทองอ่ะ
เดี๋ยวไปคิดก่อน
ของก็ราคาแพงด้วย
เหรอ <laughs>
แต่ก็ดีใจกับเจมส์เนาะ
ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเออตอนที่เขาจะขอแต่งอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ใน moment กับเขาเพราะว่าก็ตอนนั้นก็กำลังถ่ายเนี่ยแหละก็แบบจะขอแต่งแล้วนะ
เออ
ขอแต่งแล้วนะ
เออเออ
นี่มีกำหนดแล้วนะ
เออ
แล้วนี่ก็บอกว่าทำไมเธอแต่งเธอไม่ดูคิวฉันก่อนเลยฉันไม่ว่างสักวัน <laughs> เธอไม่ถามคิวฉันก่อนเลยอย่างงี้นี่คือเหตุผลที่ไม่ได้ไปร่วมงานสักงานเลยค่ะเพราะว่าแบบเออติดแบบติดทุกอันแล้วไปไม่ได้เลยอย่างเงี้ยค่ะแต่จนตอนนี้ก็
แรงมาก อ๋อตอนนู้นตอนนู้น
อืม
เป็นคุณพ่อแล้ว
ก็รอหลาน
อย่างพอตอนนี้
แล้วเบลอะปกติเรียกเจมส์ว่าคุณแม่ไงนี่เบลก็เลยถามเจมส์ว่านี่ต้องเรียกคุณแม่หรือคุณพ่อแบบเจมส์ก็ยังบอกว่าเป็นคุณแม่ต่อไปก็ได้ <chuckles> มันชินมาตั้งแต่ประดิษฐ์วรดาค่ะเรียกกันมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> แล้วทำไมไปเรียกเจมส์คุณแม่อ่ะ อ๋อ
อย่างนี้พอเขามีหลานเราต้องเตรียมยังไงบ้างเนิ่นๆ
ต้องเตรียมอะไรอะเบลว่า
เพราะว่าพี่เกก็โดนกดดันเรื่องทองไปแล้วสิบบาท
เออใช่พี่เกดให้แล้วก็ถือว่าทั้งวงการให้แล้วค่ะ
เราเราเขา เอา เอา
แป๊บนึงเราเหมารวมเหรอ
ยก
เรามาจากใช่ใช่เราอยู่วงการเดียวกัน
ไม่นึกว่าเขามาวนๆเวียนๆในชีวิตเราบอกว่าหลานมาแล้วนะนู่นนี่นั่นต้องมาแบบ
ไม่เขาไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่หรอ เออ
ไม่สื่อนะเขาค่อนข้างดีเลยแหละโอเคเลยไม่ไม่กดดันอะไรเลยค่ะ
<laughs> ยกหน้าที่ให้พี่เกด ไป
ใช่ พี่เกดดีใจด้วย คุณได้เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
อ่าเบลล่าล่าสุดเห็นไปปฏิบัติธรรมอนุโมทนาบุญค่ะ
ค่ะ
ถึงขั้นที่บอกว่าต้อง
สาธุ
ไปกี่วันอะไรยังไงบ้าง
พักเบรกเลยเหรอคะ
ไปประมาณ ห้า วันค่ะ
ต้องเคลียร์คิวไปเคลียร์คิว
คือช่วงนี้คิวค่อนข้างเคลียร์ง่ายหน่อย เพราะว่าเราจะแบบเหมือนจัดไปซ้ายไปขวาได้ได้หน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ได้มีกำหนดแบบถ่ายอะไรที่มันเป็นโปรเจกต์ยาวอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยเคลียร์ได้ค่ะ เลยแบบไปเติมพลังนิดนึง
แล้วแล้วห้าวันคือปิดวาจาไม่ติดต่อเลย
ปิดวาจาปิดโทรศัพท์ค่ะ ใช่ ไปที่เขาใหญ่ค่ะ ของพระอาจารย์ชยสาโร
สงบดีไหมลูก
สงบมากเลยค่ะ เพราะว่าคนไปร่วมประมาณร้อย ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ แต่ไม่มีเสียงพูดกันเลยอย่างเงี้ย ก็ ก็เหมือนได้ยินเสียงข้างในตัวเองเยอะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบพูดเยอะมากเลยในหัวอะไรอย่างเงี้ย บางวันก็ร้องเพลงทั้งวัน
ร้องในหัว
คือ มันขึ้นมาเองค่ะใช่
หรอ
คือถ้าเราอยู่ในบรรยากาศอย่างเงี้ย เราก็จะไม่รู้ตัวว่า เออแบบ เออ เราเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือเราทำงานอยู่ในวงการมันต้องแบบไปล้างออกหน่อย
แสดงว่าวิธีนี้เป็นการชำระจิตใจแบบว่าดีท็อกซ์ป่ะ
ใช่ ส่วนตัวของเบลค่ะ เพราะว่าเบลก็รู้สึกว่าเรา เรารับอะไรมาเยอะแล้วอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเคลียร์ออกบ้าง
จริงๆมันสามารถตัดได้ใช่ไหมเบลพอเราไปอยู่อย่างนั้นแล้วตัดจากโลกภายนอกได้เลย
ก็ตัดได้นะ เพราะว่าเราเหมือนเตรียมตัวไปอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็บอกเคลียร์งานอะไรไว้อยู่แล้ว ก็ไม่ได้มีอะไรต้องกังวล
มันทำให้เราได้ตกตะกอนทางความคิดเยอะไหมครับพี่เบล
ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะค่ะ เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละ คือบางทีเรารู้แต่เรื่องข้างนอกเรื่องคนอื่น แต่ว่าเราไม่รู้แบบภายในข้างในตัวเองเลยอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ
โอเคโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ